กฎแห่งกรรม เรื่อง เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ มนุษย์เราจงหาเวลาให้โอกาสแก่ตัวตนเอง ในการที่จะแสวงหาสาระอันแท้จริงของชีวิต เพื่อเพิ่มเติมสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ให้กับชีวิตด้วยการปฏิบัติธรรมะ ชีวิตจะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เมื่อใจเราอยู่ในกระแสแห่งธรรมะ เราก็ย่อมมีความสุขสดชื่นเบิกบาน ใจที่เบิกบานจะทำให้เรานั้นได้เข้าถึงธรรมะอย่างง่าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ผู้ที่มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้ยากที่ละเอียดอ่อน มักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่ เพราะว่าจิตที่คุ้มครองดีแล้ว นำสุขมาให้ ธรรมชาติดั้งเดิมของจิตนั้นประภัสสรคือสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส มีความสว่างไสวอยู่ในตัว ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง แต่ว่าถูกอวิชชาคือความมืดเข้ามาห่อหุ้ม จึงทำให้จิตนั้นขุ่นมัวไม่ผ่องใส และหวั่นไหวไปตามกระแสของกิเลส ถ้าหากว่าไม่สำรวมอินทรีย์ นั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ปล่อยให้หลงไหลไปในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ติดอยู่ในอารมณ์ที่เป็นเหยื่อล่อของพยามารต่างๆเราก็จะเป็นเสมือนกับปลาที่ติดเบ็ดของนายพรานฉะนั้น ถ้าหากว่าเราสำรวมระวังอินทรีย์อยู่เสมอๆไม่เผลอสติปล่อยจิต ในอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ต่างๆภายนอก มันฝึกฝนอบรมจิตใจให้อยู่นิ่งอยู่ภายใน ตั้งใจไว้ ในต้นแหล่งแห่งความสุขและความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญกุศล เป็นต้นทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงนั้น ซึ่งอยู่ภายในตัวของเรานี่เอง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงจิตใจของเราไปสู่อายตนะนิพพานได้ ในอดีตมีพราหมณ์ เข้าไปถามพระโมคคัลลานะว่า ทำไมภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีผมดำสนิทร่างกายแข็งแรง ไม่ถูกอาพาธรุมเร้า ถึงไม่ยินดีในการครองเรือนไม่ยินดีในการบริโภคกาม พระเถระตอบว่า เพราะภิกษุสาวกตั้งใจออกบวช เพื่อแสวงหาพระนิพพาน มีความสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ท่านมีสมณะสัญญา มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จึงไม่ยินดีในเบญจกามคุณเหล่านั้น ดังนั้น ความสำรวมอินทรีย์จึงเป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ดังเช่น ในสมัยหนึ่ง พระจิตตคุตตเถระ ท่านรักในการประพฤติปฏิบัติธรรมะมาก ตั้งแต่ตัดสินใจออกบวชอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา ท่านก็หมั่นสำรวมอินทรีย์ชำระกายวาจาและใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ หลังจากบวชได้ไม่นาน ท่านก็ได้ขอโอกาสพระอาจารย์ ออกปลีกวิเวก เพื่อแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมตามป่าตามเขา เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ในสมณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านได้ไปอาศัยอยู่ในถ้ำกุรันทกะ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีความใหญ่โตมโหฬาร สวยสดงดงามวิจิตรด้วยจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง7พระองค์ แม้พระเถระจะอาศัยอยู่ในถ้ำนี้เป็นเวลานาน แต่เพราะว่าท่านเป็นผู้มีความสำรวมอินทรีย์อย่างยิ่ง แม้แต่ผนังถ้ำพระเถระก็ไม่เคยแหงนดูเลย และท่านไม่เคยคิดที่จะสนใจเรื่องนอกตัวเหล่านั้น ทำให้วันเวลาไหลผ่านไปด้วยการทำจิตหยุดนิ่งมุ่งเข้าสู่ความบริสุทธิ์ภายใน ไม่ปล่อยจิตให้หลงไหลไปในสิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าพึงพอใจจากภายนอก ท่านได้ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์และมีคุณค่าด้วยการทำภาวนา ฝึกฝนจิตหยุดนิ่ง เป็นสมาธิตลอดเวลา กระทั่งวันหนึ่ง มีภิกษุอาคันตุกะได้เดินทางมานมัสการ และขอพักอาศัยอยู่กับท่านด้วย เมื่อได้เห็นทัศนียภาพอันตรการตาของจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำแห่งนั้น ทุกรูปต่างตะลึงในความสวยงาม มีจิตรกรได้บรรจงแต่งแต้มลงไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ภาพที่เห็นเป็นประดุจว่า พระบรมศาสดายังทรงพระชนชีพอยู่ ภิกษุทุกๆรูปได้เที่ยวเดินชมด้วยความปีติใจ เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วมาเล่าให้พระเถระได้ฟังด้วยความชื่นชมยินดียิ่งนัก พระเถระได้ฟังดังนั้น จึงบอกว่า กระผมอยู่ที่นี่มาตั้ง60 พรรษา ไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีภาพมหาภิเนษกรมของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ อาศัยพวกท่านทั้งหลายผู้มีในตานั้นแหละ จึงทำให้ผมได้รู้ในวันนี้นี่เอง คำพูดของพระเถระได้สะกิดใจเหล่าภิกษุอาคันตุกะที่มาขอพักอาศัยว่า พระเถระเป็นผู้มีความสำรวมอินทรีย์มาก จิตใจท่านมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวอยู่กับการปฏิบัติธรรมะ เพื่อความหลุดพ้นอย่างเดียวจริงๆ ทำให้ภิกษุอาคันตุกะเกิดแรงบันดาลใจที่จะฝึกตัวเองเช่นเดียวกับท่านบ้าง การสำรวมอินทรีย์ของพระเถระนี้ แม้ต้นกากะทิง ซึ่งเป็นต้นไม้แห่งการตรัสรู้ธรรมะ อยู่หน้าถ้ำที่ท่านอาศัยอยู่ พระเถระก็ยังไม่เคยแหงนดูต้นไม้นั้นเลย รู้เพียงว่ามีอยู่เท่านั้นเอง ต่อเมื่อเกสรของต้นไม้นั้นร่วงหล่นลงมาบนพื้นดินตามฤดูกาล ท่านจึงรู้ว่า เป็นไม้มีดอก กิตติศัพท์ความสำรวมอินทรีย์ของท่าน ได้ฟุ้งขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ พระราชาได้ทรงสดับเรื่องราวของพระเถระนั้น บังเกิดความเลื่อมใส จึงได้อาราธนาให้ท่านมาฉันภัตตาหารในพระราชวัง ขณะที่พระราชาและพระมเหสีตลอดจนเหล่าอมาตย์ราชบริพาร มานมัสการและถวายภัตตาหารด้วยมือของตนเอง ท่านก็กล่าวเพียงว่า สุขีโหตุมหาราชา ขอมหาบพิตรจงมีความสุขเถิด ไม่ได้กล่าวคำอื่นใด เพราะท่านไม่ได้คำนึงถึงว่าคนนั้นจะเป็นชายหรือว่าหญิง นึกเพียงว่าเป็นคน เพราะร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่เท่านั้นเอง ยิ่งทำให้พระราชาเพิ่มพูนความเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น ทรงถวายภัตตาหารเป็นเวลาต่อเนื่องกันถึง7 วัน ในวันที่ 8 หลังจากพระเถระได้โปรดพระราชาแล้ว ได้เดินทางกลับถ้ำตามเดิม คืนนั้นเอง ขณะที่พระเถระกำลังเดินจงกรมทำความเพียรตามปกติ เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นกากะทิง เห็นพระเถระเดินจงกรมทำความเพียรไม่ลดละ เกิดจิตเลื่อมใส อยากเอาบุญพิเศษกับท่านบ้าง จึงได้ทำแสงสว่างให้ปรากฏ ให้พระเถระได้มองเห็นทางในขณะเดินจงกรม ท่านจะได้ไม่สะดุดหกล้ม พระเถระได้ตรึกระลึกถึงศีลอันบริสุทธิ์ของตนตั้งแต่ออกบวชและความสำรวมอินทรีย์ที่มีมาตลอด เมื่อนึกแล้วก็เกิดความปลื้มปีติในความบริสุทธิ์ของตนเอง จิตใจของท่านก็ชุ่มชื่นเบิกบาน บริสุทธิ์ผ่องใสราวกับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เมื่อจิตของท่านหยุดนิ่งเป็นสมาธิถูกส่วนแล้ว ท่านก็เข้าถึงดวงแห่งธรรมะ ดวงศีลสมาธิปัญญา ไปตามลำดับ พระเถระเดินจงกรมไป แต่จิตใจนั้นยังคงหยุดนิ่งอยู่ในธรรมะ ข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในหยุดนิ่งอยู่กลางดวงธรรมที่เข้าถึงสว่างไสวทีเดียว ท่านปล่อยให้จิตได้หยุดเรื่อยไป ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เดินจงกรมนั่นเอง แม้แต่ภูเขาก็เกิดเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วประดุจจะแสดงความยินดีปรีดา อนุโมทนาสาธุการในการบรรลุธรรมะของท่าน จะเห็นได้ว่าการสำรวมอินทรีย์มีผลดีต่อการทำจิตนิ่งได้อย่างมากมาย ถ้าหากว่าเราหมั่นสำรวมอินทรีย์อยู่เสมอ ดูในสิ่งที่ควรดูฟังในสิ่งที่ควรฟังรู้จักยับยั้งชั่งใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ธรรมารมณ์ที่มากระทบจิต เข้าใจในโลกธรรมที่เกิดขึ้น ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน พระพาหิยะไว้ว่า ดูก่อนพาหิยะ เธอเพิ่งศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเธอเห็นจะเป็นสักแต่ว่าเห็น เมื่อเธอฟังจะเป็นสักแต่ว่าฟังเมื่อเธอรู้จักแต่เป็นสักแต่ว่ารู้ เมื่อรู้แจ้งจะเป็นสักแต่ว่ารู้แจ้ง เมื่อเธอศึกษาเช่นนี้ เธอย่อมไม่มีในโลกนี้ย่อมไม่มีในโลกหน้าย่อมไม่มีในระหว่างโลกทั้งสองนี่แหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์ บัณฑิตทั้งหลายได้แนะนำเรื่องของการสำรวมอินทรีย์ไว้ว่า ผู้รักในการฝึกฝนอบรมจิต ไม่พึงเป็นผู้มีนัยน์ตาลอกแลกเหมือนลิงในป่าเหมือนเนื้อตื่นดงหรือเหมือนเด็กอ่อนสะดุ้งกลัว ควรสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อย่าให้ไหลไปตามอำนาจกิเลสที่หลอกล่อให้เรานั้นตกหลุมพราง การสำรวมอินทรีย์ที่ดีที่สุดคือการฝึกใจให้หยุดนิ่งเพราะใจและดวงจิตนั้นหยุดนิ่งจะเป็นเกราะคุ้มกันกระแสกิเลสที่ไหลเข้ามาสู่จิตของเราคนเรานั้นจะอยู่ให้เป็นสุขได้ทุกหนทุกแห่งนั้น ต้องทำตาของเราให้เหมือนกับตาไม้ไผ่ ทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ทำหูให้เหมือนหูกระทะ ทำตัวให้เหมือนผ้าคีริ้วคือลดตัวลงต่ำเพื่อยกใจของเราให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้น ในแต่ละวันที่ผ่านไป ควรหาโอกาสฝึกฝนจิตให้หยุดนิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ นำจิตใจกลับมาหยุดไว้ที่ตัวเองให้ได้ซึ่งเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดที่จะทำให้หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารคือตัณหากิเลสได้ ก็ทำให้ได้เข้าถึงกายธรรม ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริง ของมนุษย์เราทุกๆคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ